ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับสำหรับงัวน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ได้สามเดือนนะครับสำหรับงัวน้อยที่เริ่มกินอาหารเป็นนะครับ เพราะว่าเขาเป็นวัยที่ต้องการสารอาหารค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะว่าจะเป็นโปรตีนแร่ธาตุและก็วิตามินนะครับ นี่ก็เลยสิมาแนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมิกเซอร์ข้าวนะครับ เพื่อเสริมสร้างโครงสร้างและก็กล้ามเนื้อนะครับ ครับเบิ่งใกล้ๆครับ ถ้าให้เขากินแต่หญ้านะครับ อาจสิบ่เพียงพอนะครับสำหรับ โปรตีนหรือว่าวิตามินต่างๆนะครับ เพราะว่าแดดประเทศไทยนะครับค่อนข้างที่จะร้อนนะครับเฮ็ดให้สารอาหารระเหยขึ้นไปกับแดดนะครับ ครับ ดังนั้นนะครับเราจึงต้องจำเป็นนะครับที่จะต้องเสริมนะครับบ่ว่าจะเป็นวิตามินและก็แร่ธาตุให้เขานะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตดีนะครับโครงสร้างดี กเนื้อหนังนะครับดีนะครับบ่ว่าจะเป็นสีขนนะครับ มีเสื้อข้าวนะครับกะทิซอยบำรุงนะครับให้เขามีภูมิคุ้มกัน ที่ดีนะครับให้เขาแข็งแรง โอเคครับในก็ขอฝากนะครับมิกเซอร์ข้าวไว้นี่นะครับ รับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับ สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้ในในเพจมิกเซอร์ข้าวนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ